นางบุษบา ผู้กองกิจก้อง
คุณพ่อ
ในที่สุด แกก็ปรากฏตัวจนได้นะ ไอ้กิจก้อง เร็ว สมควรแล้ว ที่ถูกไล่ออกจากราชการ อ้อ แล้วนี่มาเป็นองครักษ์พิทักษ์โจรอย่างนั้นเหรอ
บุษบา เรารีบกลับก่อนดีกว่า
ไม่
ทุกคน ฟังให้ดีนะ นางบุษบาคนนี้ เป็นจอมโจรดอกไม้ขาว จอมโจร ที่ตำรวจต้องการตัว และที่สำคัญ มันนี่แหละ คือเสืออาคม มันเป็นสัตว์ร้าย
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำอันตรายบุษบาเด็ดขาด
ถอยไปเถอะค่ะคุณนงนาถ ไม่
คุณพ่อคะ ถือว่ารติขอร้องค่ะ อย่าต้องฆ่าแกกันเลยนะคะให้กฎหมายจัดการไปเถอะค่ะ
ก็เพราะนี่ไงกฎหมาย
แต่ว่าพี่บุษบาเขาก็ไม่พูดคุยกับรตินะคะ
เลิกพูดถึงมึงคุณเป็นทันที
คุณพ่อ
ชายัน นี่ไง เสืออาคม ตัวที่นายต้องล่ามันจัดการมันซะ
ไม่นะชยัน ฉันจะไม่ยอมเด็ดขาด
มานี่
ไปไป
ลงได้ไป
คุณพ่อไปฉันไปคุณพ่อคุณพ่อไปใช่ไหมคุณพ่อไป
อย่าเจอแล้ว
อย่านะคะอย่าฆ่าพี่เขาเลยนะคะพ่อ ลติขอให้เขามีบุญคุณกับลตินะคะ
สติ มันเป็นเสืออาคม
ถึงเขาจะเป็นเสืออาคมแต่เขาก็ไกลรักมาช่วยลตินะคะอีกอย่างพี่เขาก็เป็นคนเหมือนเราถ้าคุณพ่อฆ่าเขาก็เท่ากับคุณพ่อฆ่าคนนะคะ
พอแล้วแล้ว
คุณพ่อ
ลติลูกลติ ลติก่อน
อิทธิรัชตัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ